กลับหน้าใหม่ เปลี่ยนหน้าใหม่
อืม
เนี่ยถ้ามันมัดต่ำมันเตี้ยมันนั่งตัดลำบากใช่ไหม เขาจะกลับหน้าใหม่
คือเราจะกรีดได้ถึงพื้นด้วยเลยเหรอ
ถึงเพื่อนจนว่ามันนั่งจนก้มไม่ไหวรู้เนี้ย
<laughs> โอ้แต่สูงกว่านี้ได้ไหมกรีดข้างบนนู้นได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้มันมือไม่ถึง
กรีดได้แต่มันไม่ถึง
เออมันจีดได้นะคนจะยืนยังไงอะ
เดี๋ยวแต่กรีดการกรีดเนี่ยกรีดได้ทั้งทั้งต้นเลย
ทั้งต้นถ้าขอให้มีที่รองแต่มันจะช้าดิ
แต่อ๋ออ่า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 
แต่อย่างนี้มันเร็วใช่ไหมแก้แก้ไปเขาก็เดิน
คือแค่นี้ก็นานแล้วใช่ไหมกว่าจะถึงข้างล่างก็โหคือ
โอ้ย สองปีสามปี
<laughs> ลองไปอ๋อถึงว่าอยู่
เนี่ยกันกันกันเรา
ไม่จำเป็นต้องไปสูงอืม
เออกันเราออกหน่อยๆอันนี้เขากะไว้สามสี่ปีเนี่ย
โอ้ถึงล่างอะนะ
ถึงถึงแค่นี้มันมันนั่งไม่ไหวแล้วเขาต้องย้ายแล้วเนี่ยเนี่ย
ครับครับ อืม
พอถ้วยมันจะอยู่ติดดินแล้ว พอถ้วยยาง
แน่นอน โอเคครับ ได้ความรู้เลย
ความรู้บอก